สวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่กับหนุ่มอีสานพากินเที่ยวนะครับผมมื้อนี้อยู่จังหวัดนครนายกนะครับผมมากินข้าวพอดีแวะจะไปทำบุญอยู่วัดครับก็เลยได้โอกาสแวะมากินร้านประจำครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างรอนะครับรอ ทาง แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้อยู่ครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ ครับผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ เขาเจ้าบ่ทันเกี่ยวข้าวเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแบบ วิวบรรยากาศจะดีมากเลยครับ คือเป็นที่นั่งแบบ นี่ครับ ริมถนนนะครับ ติดตรงริมถนน แล้วก็จะมีภูเขานะครับ มีภูเขาฝั่งพุ้นครับ เป็นทิว นะครับ โอ้พี่น้องเขาฮวงใหญ่คักครับงามครับเขาเพิ่นแต่ว่าบ่ทันพอเกี่ยว เดี๋ยวผมพาเบิ่งหน้าตาอาหารตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตำกุ้งสดนะครับ ข้อหมูย่างครับแล้วก็ไก่ นะครับ เมนูโปรดผมเลยครับ ตอนนี้เขาจะเวทแสบครับมากินประจำเลยนะครับผมอันนี้อาหารมาแล้วนะครับตำมั่วนะครับนี่คำใหญ่นะครับ เงี้ย ถูกใจคนชอบกินส้มตำเลยครับ เขาบ่ต้องกินหลายครับเน้นเน้นกินกับนะครับพี่น้อง ไก่ย่างไก่ย่างครับไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ ร้านจะอยู่ทางไปน้ำตกสาริกานะครับ ถัดมาจากออกจากตัวเมืองนครนายกมานะครับ อื้อหือ อันนี้ตำกุ้งสดนะครับ ตำกุ้งสด เห็นกุ้งไหมครับ มื้อนี้ว่าจะไปทำบุญอยู่วัดครับ มีโอกาสก็เลยไปมากินข้าวร้านประจำนะครับ นครนายกนี่มาดูครับพี่น้องนะครับ หม่องเที่ยวหลายบรรยากาศดีนะครับ ข้าวหมูย่างครับ เห็นป่ะครับ กว่าจะมากินพ้อร้านที่ถูกใจเนี่ยก็กินเบิดไปหลายร้านอยู่ครับพี่น้อง กว่าที่พ้อร้านถูกใจนะครับ ไก่นุ่มๆแซ่บๆนะครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆ พวกผักนะครับ ข้าวจอยผักมากนะครับ ลมพัดว่อยๆ บรรยากาศดีครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ตำมั่วนะครับ ตำกุ้งสดนะครับ ข้าวหมูย่าง นี่ครับ เดี๋ยวกินเสร็จนี่ก็ต้องเดินทางต่อนะครับ ไปไหว้พระนะครับ ทำบุญนะครับ ปกติจะไปนครปฐมดุนะครับ เป็นไปไหว้วัด แต่ว่าอยุธยาพวกนี้ครับ แต่ว่านครนายกบ่ทันมาไหว้พระในนครนายกจักเทื่อครับ ข้าวหมูย่างครับ นี่ครับ คุยครับ คุย ครับผม บรรยากาศรอบๆ นี่จะเป็นทิวเขาด้วยนะครับ วัดนำแถวนี้ส่วนหลายก็จะเป็นทิวเขานะครับ ก็จะเป็นแบบวัดอยู่บนเขาใช่ไหมครับพี่น้อง ผมว่ามันก็บรรยากาศดีนะครับ วัดอยู่ที่สูงๆ นะครับ ก็มันก็ถ่ายเทนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินตำกุ้งสดกันนะครับผม เห็นไหมครับ ตำบักหุ่งครับ เผ็ดๆ นะครับ แซ่บๆ นะครับ ผักครับ มะเขือเทศนะครับ สดๆเลยครับพี่น้อง กุ้งนี่สดใหม่เลยพี่น้อง บ่มีกลิ่นคาวเลยครับ มื้อเช้าตื่นมาแต่ 6 โมงเช้าครับพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้วครับ บ่แม่นของเขาเจ้าที่บ่เผ็ด อันนี้เป็นตำซั่วครับ ก็จะได้ความนัวนะครับ ตำซั่ว กุ้งสดนี่สดใหม่ครับพี่น้อง บ่คาวเลยนะครับ เบิดแล้ว กินแล้วผมจะต้องเดินทางไปวัดต่อนะครับ เราจะไปทำบุญต่อครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับผม จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชมช่องหนุ่มอีสานพากินเที่ยว บ่ว่าจะเป็นบางท่านที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม จั่งใดคลิปนี้นะครับ หนุ่มอีสานขอตัวลาไปก่อนเลยครับผม ไปเจอกันใน EP หน้าด้วยครับผม จะพาไปกินหยัง จะพาไปเที่ยวไส ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามในเด้อครับ ช่องทาง YouTube นะครับ หนุ่มอีสานพากินเที่ยว แฟนเพจนะครับ หนุ่มอีสานพากินเที่ยวนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มอีสานขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ